พูดถึงเรื่องเกษียณที่ไรนะครับ มันต้องมีคำถามใหญ่ข้อหนึ่งผุดขึ้นมาในใจเราตลอดเลย วันนี้แหละเราจะมาหาคำตอบของคำถามนั้นกันแบบชัดๆเลยครับ นี่เลยครับคำถามคลาสสิกเลย เกษียณแล้วเงินจะพอใช้ไหม ผมว่านะคำถามเนี้ยมันก้องอยู่ในหัวของพวกเราหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ ว่าไอ้เงินที่เราตั้งใจเก็บมาทั้งชีวิตเนี่ย พอถึงวันนั้นจริง ๆ มันจะพอหรือเปล่า งั้นวันนี้เรามาลุยกันเลยดีกว่า มาดูกันให้เห็นภาพชัด ๆ ไปเลยว่าความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของการเกษียณมันคืออะไร และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะเอากลยุทธ์เด็ด ๆ ที่ทำได้จริง มาทำให้เงินที่เรามีเนี่ยอยู่กับเราไปได้นานที่สุด โอเคครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกกันก่อนเลย ความท้าทายในวัยเกษียณมันคืออะไรกันแน่ รู้ไหมครับว่าศัตรูตัวฉกาจของเงินเก็บเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่การช้อปปิ้งเพลินๆนะครับ แต่เป็นภัยเงียบที่เรียกว่าเงินเฟ้อนี่แหละ ลองคิดภาพตามง่ายๆนะครับก๋วยเตี๋ยวชามละ สี่สิบ บาทที่เรากินกันวันนี้เนี่ยเชื่อไหมว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้ามันอาจจะราคา เจ็ดสิบสอง บาท โอ้โห นี่แหละครับ พลังทำลายล้างของเงินเฟ้อที่มันค่อยๆ กัดกินเงินในกระเป๋าเราไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย แล้วความพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ คือวันที่เราเกษียณเนี่ย รายได้ประจำแบบเงินเดือน มันหยุดปุ๊บ แต่ค่าข้าวค่าของต่างๆ มันไม่หยุดตามเรานะสิครับ มันยังแพงขึ้นเรื่อยๆ สวนทางกันไปเลย พอเรารู้แล้วว่าโจทย์มันยากแบบนี้ งั้นก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องปรับมุมมองใหม่ ให้เงินของเราเนี่ยมีงานใหม่ทำในวัยเกษียณ ใช่แล้วครับ คือเงินเก็บก้อนใหญ่ที่เราอุตสาห์สะสมมาเนี่ย จะปล่อยให้นอนนิ่ง ๆ อยู่ในแบงก์ต่อไปไม่ได้แล้ว เราต้องเปลี่ยนบทบาทให้มันจากที่เป็นแค่เงินออม มาเป็นพนักงานคนเก่งของเราที่ต้องออกไปทำงานหาเงินงอกเงยกลับเข้ามาให้เราใช้ครับ หลักการสำคัญของเรื่องนี้ก็คือคอนเซปต์ที่เรียกว่า รู้ขยายดอกผลครับ ฟังดูอาจจะยากนะ แต่จริงๆมันง่ายมากเลย มันก็คือการเอาเงินเก็บของเราเนี่ยไปลงทุนให้มันโต โต โต โตขึ้นเรื่อยๆ จนแซงหน้าเงินเฟ้อให้ได้ แล้วก็สร้างรายได้กลับมาให้เราอีกทาง นี่แหละครับคือ key สำคัญเลยที่จะทำให้เราเกษียณได้อย่างมั่นคง แล้วเราจะขยายดอกผลที่ว่าเนี่ยทำยังไงล่ะ หนึ่งในวิธีที่ work มากแล้วก็เข้าใจง่ายสุดๆเลยนะ ก็คือกลยุทธ์หุ้นปันผลครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ การที่เราซื้อหุ้นสักตัวเนี่ย มันก็เหมือนกับเราไปร่วมหุ้นเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดเจ้าดัง ที่แบบว่าลูกค้าเต็มร้านทุกวันเลย แล้วพอร้านขายดีเป็นเทน้ำเททาใช่ไหมครับ พอสิ้นปีเถ้าแก่ก็จะเอากำไรมาปันส่วนให้กับหุ้นส่วนทุกคน ซึ่งไอ้ส่วนแบ่งกำไรที่เราได้มานี่แหละครับเขาเรียกว่าเงินปันผล และนี่แหละครับคือไคลแม็กซ์เงินปันผลที่ได้มาเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนเงินเดือนก้อนที่ สอง ของเราในวัยเกษียณเลยนะ คือเราจะมีเงินไหลเข้ามาให้ใช้จ่ายได้ทุกวัน โดยที่ไม่ต้องไปแตะเงินก้อนแรกที่เราเก็บไว้เลยแม้แต่บาทเดียว สุดยอดไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น การเห็นว่าหุ้นตัวไหนจ่ายปันผลสูงๆ แล้วกระโดดเข้าไปเลยเนี่ย อาจจะเป็นกับดักได้ เราต้องรู้จักหลีกเลี่ยงมันด้วย คำถามก็คือ แล้วเราจะแยกออกได้ยังไงล่ะ ว่าหุ้นปันผลสูงตัวไหนคือของจริง เอาตัวไหนเป็นแค่กับดักที่รอให้เราไปติด ไอ้กับดักเงินปันผลที่ว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ คือบางทีเราเห็นหุ้นตัวหนึ่งให้ปันผลสูงมากๆ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ เพราะมันอาจจะสูงเพราะราคาหุ้นมันกำลังดิ่งเหวต่างหาก ซึ่งนั่นเนี่ยเป็นสัญญาณอันตรายว่าบริษัทอาจจะมีปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรมองหาจริง ๆ คือบริษัทที่พื้นฐานแน่น ๆทำกำไรได้เรื่อยๆ สม่ำเสมอ ต่อให้เปอร์เซ็นต์ปันผลอาจจะไม่ได้สูงหวือหวา แต่เรามั่นใจได้ว่ามันมาเรื่อยๆ แน่นอนครับ แล้วมีเครื่องมือง่ายๆ ที่จะช่วยเราสแกนหาหุ้นดีๆไหม มีครับ ลองดูค่าที่เรียกว่า พี อี ratio หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไร พูดง่ายๆ คือมันเอาราคาหุ้นมาเทียบกับกำไรของบริษัท ถ้าค่า พี อี มันค่อนข้างนิ่งๆ ไม่สวิงไปมาเหมือนรถไฟเหาะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าบริษัทนี้มีกำไรที่มั่นคง คาดเดาได้ไม่ยากครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ อย่างพวกธุรกิจที่มั่นคงมากๆ เช่น กลุ่มธนาคารหรือกลุ่มสื่อสารโทรคมนาคม พวกนี้ค่า พี อี มักจะวิ่งอยู่ในกรอบของมัน ไม่ค่อยผันผวนมากนัก ซึ่งนี่แหละครับ เป็นแหล่งที่เราจะไปค้นหาหุ้นปันผลดีๆ ได้ มาถึงตรงนี้เราคุยกันเรื่องกลยุทธ์เรื่องตัวเลขกันมาเยอะแล้ว แต่จริง ๆ แล้วนะครับ ทั้งหมดที่เราทำไปเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อตัวเลขสวยๆในพอร์ตอย่างเดียวนะครับ แต่มันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ เป้าหมายที่ว่านั่นก็คือ การสร้างชีวิตเกษียณสุขครับ ไม่ใช่แค่เกษียณเฉยๆนะครับ แต่เป็นการเกษียณที่มีความสุข มีความสบายใจอย่างแท้จริง ลองคิดดูสิครับ พอเรามีพื้นฐานการเงินที่แข็งแกร่งแล้ว มันคืออิสระเลยนะ อิสระที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุด ได้ใช้เวลากับครอบครัวเต็มที่ อยากทำอะไรที่เคยฝันไว้ก็ได้ทำ อยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไป ทั้งหมดนี้มันเป็นไปได้จริง ๆ นะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องเงินอีกต่อไป เพราะฉะนั้นการวางแผนการเงินให้ดีตั้งแต่วันนี้เนี่ย มันก็เหมือนเรากำลังสร้างของขวัญชิ้นที่ล้ำค่าที่สุดให้กับตัวเองในอนาคตครับ และของขวัญชิ้นนั้นก็คือ อิสรภาพที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราวาดฝันเอาไว้นั่นเอง สุดท้ายนี้ ในเมื่อแผนการเงินมันคือรากฐานที่แข็งแรงแล้วคำถามสำคัญที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ชีวิตเกษียณสุขที่เราจะสร้างขึ้นบนรากฐานนี้ หน้าตาของมันจะเป็นแบบไหน ลองกลับไปถามใจตัวเอง แล้วออกแบบชีวิตในฝันกันดูนะครับ